สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเสี่ยบี้ครับ โอ้ว่าแต่เขาหัวกันตึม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 ว่าแต่เขาหัวหยัง เห็นเขาหัวตุ่มตุ่มเห็นเขาแห่ตุ่มตุ่มนึกว่าเขาแห่กะหลอน
โอ้ย เราตั้งด้วยกันเถอะ
เดี๋ยว
มึงจะอุ้ง
เดี๋ยวขอน้ำพญาแหลมจะปากเดี๋ยวนะ เนื้อพญาแหลมเด้อ พญาแหลมเด้อ
มื้อนี้ครับ ผัดผักใส่หมูครับ
พรศรีอีสานเนาะ
เออ อดีตแม่นอยู่
แม่น
สิมาเว้าหยัง ก็มาแถวน้อยเพชรแพงตัวเจ้าก็ได้เนาะ สิมาเสียงอีสานหยัง พุ่นไปพุ่นเจ้าเสียงอีสาน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ
บ่เกี่ยวกับอดีตนี่ปัจจุบัน
ใจเย็นๆ อันนี้
พ่อแหลมขอถ่ายเลยครับ
เออ หนีจ้อย หนีจ้อย
เราแล่นหนีแล้ว เราแล่นหนีแล้ว
เอาละบัดนี้เราแล่นหนีแล้วบัดนี้
มาสู้กันหรือว่า
<laughs> เออ
เฮ้ย อันคู่ คู่อยู่พุ่น เฮ้ย คู่น่ะ
โอ้ย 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 หมด หมด พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ กูต้องไปแล้ว
<laughs> มาแม่ มา <laughs> โอ้ โอ้ มดแดงกัดนะ ถ่ายเมื่อกี้นี่เขาลุ่มพ่อแหลม โอ้ย บักคักเลยมันนี่ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว สาดเสื่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย สาดเสื่อมาแล้ว คุณครู คุณครู แม่นคุณครูป่ะนี่
คุณหมอค่ะ
อ๋อ คุณหมอ
ค่ะ คุณหมอค่ะ ทีมคุณหมอค่ะ
โอ้ย ว่าแต่คุณครูเอ้ย
อันนี้ไหนค่ะ คุณครู นี่แหละ
เอาไปอีหยังอันนี้น่ะ
เขา
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห ยังแค่คุณเจ้าที่หัวเขาจังไหน
อีหยังก็
นี่แหละที่คุณครูค่ะ
ที่คุณครูบ่นี่
จ้า
เดี๋ยวโทรหาเด้อคุณครูเด้อ โทรหาเพราะว่าหยัง ข่อยบ่มีเน็ต ข่อยบ่มีเน็ต ข่อยโทรหาเจ้าเด้อคุณครูเด้อ ไวไฟเจ้าใส่อีหยัง ข่อยบ่มีเน็ตนี่ ข่อยโหลดคลิปบ่ได้ มาแล้วครับ รถน้ำครับ เบิดคอนวอยนี่ แต่งตัวหล่อมีผู้เดียว ป๋ายิ้มครับ มาตรฐานอีหลี
เพชรนอนแคง
ป๋ายิ้ม
ป๋ายิ้มเพชรนอนแคง
แต่งตัวหล่อกว่าหมู่ สิโทรหาลาวอยู่ เพราะว่าหยังก็ติโหลดคลิปบ่ได้ เบิ่งก่อน ลาวน้ำแข็งมาบ่นี่ น้ำแข็งก็บ่เอามา
ผู้หญิงใส่ โอ้ รถเหยียบทะลุนอก
บรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้องครับ ตั้งเวทีแล้ว ทางพุ่นกับประรำพิธี เพิ่นตั้งไว้ให้ท่าน สส. ครับ มาเปิดงานมื้อแลงครับ
แต่บ้านเฮานี่เขาเก้าอี้เขาเดียวมาเฮอเสา แบบนี้เขามาเฮอเสา เก้าอี้ตัวละ 20 ตัวละ 20 หนังน่ะ
บ่เป็นหยัง
มันสเคนะ แม่น อุ้ย
แทบได้หยัง
เนี่ยฟังเนี่ยนะ บางคนน่ะ บางถ่ายกล้องนะ สวัสดีครับ เร็วๆ อ่ะ สวัสดีครับ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด เอาเว้าผู้ไทย เว้าผู้ไทย เออ เพิ่นดู
เว้าผู้ไทยหรือ
เว้าผู้ไทยหรือ
เว้าผู้ไทย
เอ้า
เว้าผู้ไทยแล้ว สวัสดีครับ ขี้กุย ผู้น่ะไปสัมภาษณ์ผู้ไหน
สัมภาษณ์คนนี้ เว้าผู้ไทยน่ะ
คู่ละ 100 ก็สิอิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า หนูซื้อเพลอ
แม่ชื่อเด็กหญิง
ฮะ
ใบพลู
ใบพลู
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านเพลอ
อยู่บ้านม่วงเลิศ
อยู่บ้านม่วงเลิศ หมู่เลิศ
หันหน้าเข้ากล้องหน่อย
หันหน้ากล้องลูก
ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลม่วงเลิศ อำเภอวารี จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้
เก่งมากค่ะ
ตบมือ
ตบมือ ขอบคุณค่ะ
เออ
ครูเพลอสอน
คุณครูอะไรคะ
ครู
ครูไร่ คุณครูไร่
โอ้
คุณครูอะไรค่ะ แล้วก็คุณครูอะไรอีกคะ
คุณครูแจ่ม
ครูแจ่ม หันหน้าไปมองกล้องค่ะ
โอ้ ไปนำเพิ่นตลอดบ่ค่ะ อันนี้นะ
ครับ
โอ้
นี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ กำลังตั้งเวทีแล้ว ข้างหลังก็น้องๆ นางหางเครื่องก็เสียบขนแล้วครับ นี่ก็จักโมงแล้ว 4-5 โมงแล้ว สุดยอดนะครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย หาไสได้ พื้นที่กว้างขวาง แถมมีรถน้ำที่มาหดน้ำให้พร้อม แลงนี้ครับ เป็นไงอ้าย ยัง มื้อนี้กับข้าวครัวก็แซ่บๆ พี่น้อง ผัดหมูใส่ผัก ซิมเบิ่งแล้ว
ซิมแล้วไปหากินเลยเว้ย
เหลือแต่ว่าตั้งท่ากินมาเลย
เฮ็ดแล้วก็มากิน เฮ็ดน้ำพริกน้ำปลาโห้ยๆ
เออ น้ำพริกน้ำปลากระเทียมเนาะ
ข้าวเจ้าจักหน่อยก่อน เจ้าบ่มี
เออ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปพ้อกันหน้าเวทีครับ สัมภาษณ์แฟนคลับ FC หน้าเวทีแล้วกัน เพราะว่ามันบ่ทันแลง เพิ่นบ่ทันออกมา มื้อนี้มีคลิปดีๆ แล้วก็ฝากติดตามครับ รายการมื้อแลงนี่ครับ หลังจากเช็คซาวด์แล้วครับ ช่องอ้ายกรรชัยลำเพลิน Official ครับ มาพ้อเพิ่นมื้อแลง หลังจากเช็คซาวด์แล้วเนาะ เพิ่นสิขึ้นไลฟ์สดครับ รายการมีเรื่องเล่า ยายไรมีเรื่องเล่า บ่แม่น อาจารย์เนามีเรื่องเล่า โอ้ บ่แม่น ยายไล ผู้ที่ฮักแพงลูกสาวหล่าครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ